สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยกันถึงการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือเหตุรุนแรงจากผู้บุกรุกสำหรับโรงเรียน แต่ที่ทำงานอื่นๆ องค์กรอื่นๆ จะเอาไปใช้ด้วย ปรับประยุกต์กันได้ไม่ยากนัก ลองดูได้เลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยอยากจะให้ดูเรื่องของการควบคุมเส้นทางเข้าออก ประตูทางเข้าเนี่ยควรจะมีแค่ หนึ่งถึงสอง จุดเท่านั้น จะได้ง่ายต่อการจัดการไม่ได้เปลืองทรัพยากรมากเกินไปนัก แต่ละจุดเนี่ยควรจะมีรปภ.หรือเจ้าหน้าที่ประจำคอยสังเกตตรวจตา ถ้าเกิดมีใครผิดปกติแปลกหน้ามาจะได้ดักสกัดกันไว้ได้ การที่ผู้ปกครองจะเข้ามารับส่งหรือติดต่อโรงเรียนทุกครั้งนะควรจะติดบัตร และบัตรนั้นๆนะควรจะเป็นบัตรที่ออกโดยโรงเรียนจะได้มีรูปแบบเดียวกันเป็นที่สังเกตง่ายกับคนที่เฝ้าหรือคนที่ผ่านไปมาอยู่ในโรงเรียนนั้นอยู่แล้ว สามอย่างเนี่ยคือการจำกัดจำนวนจุด การมีรปภ.เจ้าหน้าที่ประจำ แล้วก็การติดบัตรเนี่ยน่าจะทำกันได้ทุกๆที่ของโรงเรียนในประเทศไทย โดยที่แทบไม่ได้ลงทุนเพิ่มเติมอะไรมากมายนัก แต่ถ้าพอมีพอมีกำลังทรัพย์เพิ่มเติมเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะครับ อยากให้ติดกริ่งหรือกล้องบันทึกวงจรปิด หรือ doorbell camera เวลาผู้ที่มาติดต่อเนี่ย สมมติมีใครเข้ามาตอน เก้าโมง สิบโมงเนี่ย อยู่ดีๆมาเจอยามหรือรปภ.เลย ถ้าเป็นคนร้ายจริงเนี่ย วันนี้เขา ทำร้ายยาม หรือว่ายิงไปเลย พอยามไม่อยู่รปภ.ไม่อยู่แล้วก็เข้าไปได้ แต่ถ้าเราใช้กริ่งหรือกล้องวงจรปิดก่อน จะได้สำรวจก่อนว่าคนนี้มาธุระจริงไหม รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร เราควรจะอนุญาตให้เข้ามา หรือเราจะยอมเปิดประตูให้เขาเข้ามาหรือไม่ อย่างน้อยก็สกัดอีกด่านหนึ่ง จะได้เป็นความปลอดภัยกับเจ้าหน้าที่ เช่นรปภ.ยามของเราไปอีกด้วย และถ้าเข้ามาแล้ว สมมติว่าเกิดเหตุอะไรก็แล้ว แต่มีท่าทีคุกคาม มีอาวุธรุนแรง หรือว่ามีความเสี่ยงสูงเนี่ย ทางโรงเรียน ที่นั้นๆเนี่ย ถ้าเป็นไปได้อยากให้ทำปุ่มกดแจ้งเตือนอัตโนมัติ เหมือนเวลาที่ร้านทองเขาติดปุ่ม เวลามีโจรปล้นร้านทองกดกิ้งเดียวนะครับ เป็นทั้งเสียงอะลาม และโทรออกไปยังที่ที่ต้องการ เช่นโทรไปสถานีตำรวจหรือที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้ายิ่งง่าย เตือนง่าย เรียกง่าย ก็จะยิ่ง ส่งเสริมให้มีความปลอดภัยสูงขึ้น ส่วนถ้าที่ไหน มีกำลังสามารถทำบัตร อาร์ เอฟ ไอ ดี หรือใช้เทคโนโลยีที่ดีขึ้น เช่น Face ไอ ดี มาช่วย detect ได้เนี่ย ก็น่าจะเป็นประโยชน์ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ใช้อย่างอื่น ที่ว่าไปก่อนหน้านั้นก็น่าจะพอ ส่วนทางออก ทางเข้านะครับ ผู้ที่มาติดต่อเนี่ย ทางเข้าเนี่ยอยากให้มีการนัดหมายล่วงหน้า หรือโทรแจ้งก่อนเท่านั้น อยู่ดีๆโผล่พรวดขึ้นมาเนี่ยจะต้องพูดคุยกันก่อนต้องมีการกดกริ่งผู้ติดต่อผ่านกล้องวงจรปิดก่อนก่อนที่จะเปิดประตูให้เข้าไป ทุกครั้งที่มาไม่ว่าจะนัดหรือไม่นัดต้องแสดงบัตรหรือแลกบัตรประจำตัวเช่นบัตรประชาชนเสมอมีการบันทึกเวลาเข้าออกจะได้เป็นหลักเป็นฐานเข้ามามากน้อยแค่ไหนอีกอันที่สำคัญมากเรื่องของการแต่งตัวเหมาะสมกับ กาลเทศะและสภาพอากาศเช่นหน้าร้อนเนี่ยใส่แจ็คเก็ตใส่หมวกมาอาจจะผิดปกติแล้วเพราะอาจจะมีการซุกซ่อนอาวุธอยู่ในนั้นก็ได้อยากให้ถอนหมวกถอดหมวกถอดเสื้อคลุมแล้วก็หลีกเลี่ยงให้คนที่เข้าไปสะพายกระเป๋าใหญ่เกินไปเพราะอาจมีการพกพาอาวุธหรือว่าสิ่งที่ทำให้เกิดความรุนแรง เข้าไปด้วยได้ ส่วนทางออกประตูทางออกถ้าเป็นไปได้อยากให้ออก ประตูเดียวกับทางเข้าจะได้คอยเช็คมีเวลาที่ชัดเจน ไม่ใช่ว่าเข้าทางออกทางเดี๋ยวก็ไม่รู้กันนะครับ การบันทึกทางการการออกควรจะมีการลงชื่อลงทะเบียนหรือแม้กระทั่งการบันทึกภาพด้วยกล้องด้วยจะยิ่งดียิ่งขึ้นไปอีกส่วนประตูทางออกฉุกเฉินเพิ่มเติมไม่ได้เปิดตลอดเวลาเนี่ยควรจะแจ้งให้คนภายในรู้เพราะถ้าเกิดเกิดเหตุจะต้องอพยพออกไปเนี่ยจะได้ รู้ว่าทางออกฉุกเฉินอยู่ตรงไหนประตูไหนจะเปิดให้ออกได้บ้าง การเตรียมความพร้อมเนี่ยสำหรับบุคลากรโดยเฉพาะอย่างยิ่งครูอาจารย์เจ้าหน้าที่รปภ.ยามตลอดจนนักเรียนถ้าเป็นไปได้อยากให้เตรียมตัวล่วงหน้าเช่นเบอร์โทรศัพท์ที่จำเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับเรียกตำรวจหนึ่งหกหกเก้าเรียกรถพยาบาลนะครับแอปที่ช่วยเหลือฉุกเฉินคงมีหลายอันนะครับที่ที่ที่ผมโหลดไว้เองก็เป็นพวกแอปของจสร้อย เบอร์โทรศัพท์เบอร์ไลน์ไลน์กรุ๊ปของเพื่อนสนิทครอบครัวญาติที่ติดต่อได้ตลอดเวลาควรจะให้ครูอาจารย์เจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยครับควรควรจะมีเบอร์เหล่านี้ไว้ด้วยเพราะถ้าเกิดคับขันติดต่อหาในหน่วยงานไม่ได้หรือว่าสายไม่ว่างจะได้ให้ เพื่อนฝูงเพื่อนสนิทอะไรก็แล้วแต่ช่วย ช่วยกันติดต่อให้ บุคลากรถ้าเป็นไปได้อยากให้มีการอบรมการปฐมพยาบาลสำหรับอุบัติเหตุนะครับการทำ trauma first aid นะครับก่อนที่ รถพยาบาลจะมารับ เวลาเกิดอะไรขึ้นเราจะได้ช่วยเหลือกัน ผ่อนหนักเป็นเบาได้อบรมการห้ามเลือดนะครับ จะได้ไม่ให้เสียเลือดมากเกินไปก่อนที่ไปถึงมือแพทย์ ตลอดจนแล้วก็มีการเตรียมแผนมีการซ้อมแผนไม่ว่าจะเป็นแผนอพยพแผนล็อกดาวน์หรือแม้กระทั่งจุดนัดพบทุกๆคนอยากควรจะต้องรู้ว่าแต่ละจุดเนี่ยอยู่ตรงไหน ส่วนการเตรียมความพร้อมสำหรับเด็กนักเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กโตถ้าเป็นไปได้อยากให้สอนและฝึกให้มีการตื่นตัวและระวังภัยต่อการเกิดเหตุร้ายอยู่ตลอดเวลา เจอคนแปลกแปลกหน้าก็ อย่าเข้าไปใกล้ชิดกันมากนักต้องมีการเว้นระยะไว้บ้างสอนแล้วก็ฝึกให้รู้จักเส้นทางหนีภัยและการออกจากพื้นที่อันตรายอันนี้ก็ง่ายๆไม่ว่าจะไปไหนก็อยากให้ฝึกเด็กว่าให้ให้เห็นป้าย exit ป้ายทางออกว่าอยู่ทางไหนได้บ้างการในห้องเรียน แต่ละห้องเนี่ยมีประตูทางเข้าทางออกกี่ประตูแต่ละตึกทางขึ้นทางลงรวมทั้งลิฟต์และบันไดเนี่ยมีทางออกจากตึกกี่อันนะครับประตูที่ออกจากโรงเรียนเนี่ยออกได้กี่ทางอย่างนี้เป็นต้นสอนให้ลูกจากการแอบซ่อนนะครับ ถ้าเป็นเด็กเล็กก็ให้ฝึกเล่นซ่อนแอบแล้วก็ฝึกให้เงียบไม่ส่งเสียงดังส่วนเด็กโตน่าจะพอพูดคุยกันได้อยู่แล้ว ฝึกให้ท่องเบอร์โทรศัพท์พ่อแม่ที่ติดต่อได้หรือเขียนเบอร์ใส่กระเป๋าติดตัวแล้วก็ท่องเบอร์ฉุกเฉินไว้ก็ดีโดยทั่วๆไปเนี่ยอยากให้เด็กท่องเบอร์โทรศัพท์มือถือของพ่อแม่และญาติสนิทกันไว้ด้วยถ้าเกิดจำเป็นจะได้ใช้โทรแล้วก็ติดต่อกันได้ ส่วนเด็กโตอาจจะมีการสอนและฝึกวิธีตอบโต้ คนร้ายเมื่อถึงคราวจำเป็นหรือจวนตัวจริงๆส่วนเด็กเล็กเนี่ยคงคงไม่ถึงขนาดนั้น สัญญาณอันตรายที่ควรสังเกตนะครับก็เช่นเสียงดังผิดปกติเสียงปืนเสียงระเบิดเสียงหวีดร้องเสียงกรี๊ดอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นอย่างผิดปกตินะครับ คอยดูได้ว่าทิศทางของเสียงมาจากทิศไหน มีคนร้องกี่คนกลุ่มใหญ่กลุ่มเล็กนะครับจะได้รู้ว่าเอ้ยอันนี้มัน เป็นอุบัติเหตุเป็นบางคนหรือว่าเป็น เรื่องใหญ่โตเกิดขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็จะได้รู้ด้วยว่าจะหลบไปทิศไหนดี ไฟดับโดยที่ไม่ทราบสาเหตุโดยที่ไม่มีฝนฟ้าคะนองเนี่ยอาจจะเป็น สิ่งที่เราสงสัยไว้ก่อนก็ได้เพราะว่าคนร้ายอาจจะเข้าไปปิดคัทเอาท์ ก่อนที่จะก่อเหตุซึ่งมีให้เห็นบ่อยๆในต่างประเทศ เสียงกริ่งกริ่งเตือนภัยเสียงประกาศเตือนในกรณีที่ยามรปภ.หรือเจ้าหน้าที่ด่านหน้าเนี่ยกดเตือนไว้แล้วนะครับทุกคนควรจะสนใจไม่ใช่ว่าคิดว่าเอ๊ะอันนี้เป็น false alarm หรือว่าเป็นการซ้อมหรือเปล่า ถ้าเกิดมีการวิ่งที่ผิดปกติสับสนวุ่นวายให้นึกไว้ก่อนว่ามีโอกาสที่จะเกิดเหตุร้ายขึ้นมาด้วยนะครับจะได้เตรียมตัวหนีทัน เมื่อเริ่มเกิดเหตุร้ายหรือมีแนวโน้มสูงว่าจะเกิดเหตุร้ายเช่นมีการชักมีดชักปืนออกมาแล้วหรือมีการยิงกันแล้วสำหรับตัวเจ้าหน้าที่และบุคลากรถ้าเป็นไปได้อยากให้ส่งสัญญาณเตือนภายในไปส่วนอื่นๆทั่วโรงเรียนยิ่งอันเนี้ยถ้ามีปุ่มอัตโนมัติกดกริ่งเดียวเหมือนล้างทองจะยิ่งง่าย แล้วก็ให้รายงานตรงถึงผู้มีอำนาจสั่งการโดยใช้ขั้นตอนพิเศษสามารถ สั่งไปถึงผู้อำนวย โทรโทรรายงานไปถึงผู้อำนวยการหรือว่ารองบริหาร ได้เพื่อที่มีคำสั่งสั่งการลงมาได้ทันทีไม่อย่างนั้นเนี่ยการ รายงานตามลำดับขั้นจากเจ้าหน้าที่หรือรปภ.หน้างานไปถึงหัวหน้างานไปถึง หัวหน้าฝ่ายไปถึงรองผู้อำนวยการผู้อำนวยการแล้วก็สั่งย้อนกลับมาอีกทีอย่างนั้นมันจะไม่ทันการอะไรนะครับควรจะทำ เส้นทางการสายการบังคับบัญชาเนี่ยให้มันสั้นง่ายกระชับที่สุด ให้แจ้งขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานภายนอกไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารโรงพยาบาลหน่วยงานท้องถิ่นองค์กรที่เกี่ยวข้องแต่ละท้องที่เนี่ยคงมีไม่ไม่ค่อยเหมือนกันก็ ต้องต้องเตรียมเบอร์เหล่านี้ไว้ใกล้ๆตัวหรือแม้กระทั่งเมมใส่มือถือตัว เองไว้เลยนะครับเมื่อเริ่มเกิดเหตุร้ายหรือมีแนวโน้มสูงสำหรับครูครูอาจารย์ครูผู้ช่วย ครูพี่เลี้ยงอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันดับแรกนะครับและสำคัญที่สุดคือต้องดูแลนักเรียน โดยใช้หลักการของหนีซ่อนสู้ การหนีคือพาทุกคนออกจากที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุดด้วยความเป็นระเบียบและก็ปลอดภัยใช้เส้นทางที่มีการเตรียมไว้ล่วงหน้าตามการวางแผนและก็ซ้อมแผนไว้นะครับที่เราเรียกกันว่า evacuation plan หรือถ้าหนีไม่ทันละ นะครับจวนตัวจริงๆต้อง ให้เด็กพาเด็กไปซ่อนแอบในที่มิดชิดผนังแข็งแรงประตูล็อกได้เอาอะไรมาขวางประตูไว้นะครับก็ในกรณีที่จวนตัวเท่านั้นนะครับในกรณีที่จวนตัวหรือหนีไม่ทันเท่านั้นหรือที่เราเรียกว่า ล็อกดาวน์ plan นะครับ การสู้เนี่ยเป็นทางเลือกสุดท้ายซึ่งต้องใช้ทุกอย่างจากทุกคนเต็มที่เพื่อเอาชีวิตรอดหมายความว่าหนีก็ไม่ทันละซ่อนก็ เจอแล้วอะไรประมาณนี้ครับก็ต้องสู้แล้วนะครับถ้าถ้าเลี่ยงการสู้ได้ก็ดีนะครับ ก็สรุปง่ายๆเป็นเรื่องของหนีซ่อนสู้ถ้าเกิด เป็นไปได้ก็ให้หนีออกจากที่เกิดเหตุก่อนนะครับซ่อนถ้าเกิดหนีไม่ทันแล้วแล้วก็สู้เมื่อเวลาประจันหน้ากันนะครับนี่เป็นเป็นหลักการง่ายๆหนีซ่อนสู้หรือ Run Hide Fight นะครับ การหนีจากที่เกิดเหตุให้พ้นและก็ให้เร็วที่สุด อันดับแรกเนี่ย ถ้าเรามีการฝึกตัวเองฝึกเด็กนักเรียนให้จดจำเส้นทางเข้าออกให้เป็นนิสัยเราจะได้มีแผนการการเข้าออกจากสถานที่อย่างรวดเร็วอยู่แล้วถ้ามีแผนไว้ล่วงหน้าจะยิ่งดี เวลาเกิดเหตุการณ์ต่างๆอันดับแรกต้องตั้งสติไม่กรีดกราดสับสนวุ่นวายอยู่นิ่งๆแป๊บเดียวไม่ได้เสียเวลามากขึ้นเท่าไหร่นะครับจะได้คิดค่อยๆคิดค่อยๆหาทางได้หากคิดว่าจะต้องหนีไปแล้วควรจะหนีไปเลยนะครับรีบหนีรีบวิ่งออกไปโดยไม่ต้องลังเลจะเสียเวลาเปล่าๆซะ ข้าวของกระเป๋าอะไรทั้งหลายแหละที่หนักก็ให้ทิ้งไปเลยไม่ไม่ต้องเอาไปนะครับเอาไปแต่ตัวจะได้คล่องตัวแล้วไปเคลื่อนที่ได้ได้เร็วขึ้นและไม่เกะกะคนอื่นด้วย แล้วก็เมื่ออยู่ในที่ที่ปลอดภัยให้โทรโทรแจ้งเหตุ บอกเจ้าหน้าที่ว่าเหตุการณ์ข้างในเป็นยังไงนะครับบอกครอบครัวตัวเองว่าตัวเองปลอดภัยแล้วอยู่ที่ไหนจะได้มารับกลับไปได้ ส่วนการซ่อนนะครับให้ซ่อนในที่มิดชิดกำบังแข็งแรงนะครับหลบซ่อนให้พ้นสายตาผู้ก่อเหตุปิดไฟให้มืดปิดทีวีปิดจอคอมพิวเตอร์ ที่สำคัญคือปิดเสียงโทรศัพท์ด้วยปิดม่านนะครับไม่ให้มองเห็นได้ง่ายๆม่านพวกกระจกม่านอะไรก็แล้วแต่นะครับล็อกประตูให้แน่นหนาใช้ของหนักโต๊ะตู้มาวางขวางประตูได้คนจะได้ไม่พังเข้ามาได้ง่ายๆ แอบหลังหรือใต้โต๊ะตู้ที่แข็งแรงแต่ว่าอย่าแอบหลังประตูหรือหน้าต่างนะครับเพราะจะถูกยิงทะลุเข้ามาหรือพังเข้ามาได้ง่ายๆ ระหว่างที่ซ่อนอยู่เนี่ยต้องบอกให้เงียบไม่ส่งเสียงให้ตั้งสติให้ดีไม่กรีดร้องหากได้ยินเสียงปืนระเบิดหรือว่าเสียงคนตะโกนโหวกเหวกอะไรก็ให้เงียบไม่ให้ ตื่นเต้นสับสนวุ่นวายให้หลบอยู่หลังที่กำบังแน่นหนาแล้วก็คาดว่าผนังนั้นจะกันกระสุนหรือสะเก็ดระเบิดได้เช่นเป็นผนังปูนอย่างนี้เป็นต้นส่วนผนังไม้อัดอย่างเงี้ยพยายามเลี่ยงๆไว้หน่อยก็ดีอยู่ให้ห่างจากของมีคมเช่นกระจกเยอะๆนะครับหรือวัสดุที่อาจจะระเบิดได้เช่นถังหรือท่อแก๊สหลบให้ห่างๆหน่อยเพราะถ้าเกิดมีการยิงมีการระเบิดเกิดขึ้นเนี่ยเราจะได้ มีโอกาสปลอดภัยมากยิ่งขึ้น พยายามหลีกเลี่ยงที่อับปิดตายหรือมีเส้นทางเข้าออกทางเดียวเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าจวนตัวจริงๆไม่มีทางไปแล้วถ้าอยู่หลายคนให้กระจายกันออกไม่กระจุก รวมตัวกันอยู่อยู่อยู่ที่เดียวนะครับให้มันกระจายกระจายจะได้แบบว่า มีผู้บุกรุกโผล่เข้ามาก็จะได้สับสนว่าจะจะจัดการตรงไหนก่อนหรือหลังดีนะครับ การติดต่อขอความช่วยเหลือเนี่ยอยากให้ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ไลน์ หรือ Message มากกว่าการโทรศัพท์เพราะในทุกๆครั้งที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน ถ้าโทรออกไปข้อที่หนึ่งมีเสียง นะครับอาจจะเป็น อาอาจจะทำให้คนร้ายได้ยินได้แล้วก็ช่องสัญญาณตอนนั้นอาจจะเต็มแต่การใช้เป็น text ต่างๆไม่เป็น เอส เอ็ม เอส ไลน์ หรือ Message เนี่ยมักจะไม่ไม่มีประเด็นเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะครับไม่ไม่ได้เปลืองช่องสัญญาณมากมายนะเพราะใช้อินเทอร์เน็ตบ้าง หรือว่าใช้สัญญาณที่ไม่ได้กิน bandwidth มากเกินไปนัก งดการใช้เสียงพูดคุยและบังแสงบังแสงจากโทรศัพท์ให้มิดชิด นะครับ ส่วนการรับรู้ข้อมูลจากสื่อระหว่างติดอยู่ในเหตุการณ์เนี่ย เราก็คงอยากรู้เหมือนกันถ้าเรายังออกไปไม่ได้ก็ต้องปิดเสียงนะครับบังแสงหน้าจอประหยัดแบตเตอรี่ไปหน่อยใช้ low battery mode นะครับเพราะว่าถ้าถึงเวลาจำเป็นเนี่ยเราจะโทรขอความช่วยเหลือเดี๋ยวแบตไม่มีก็ไม่รู้จะขอไง จะฟัง Facebook Twitter หรือ ไลน์ จากสำนักข่าวต่างๆที่น่าเชื่อถือนะครับจำนวนช่องทางอย่าให้มันเยอะมากเกินไปไม่งั้นระหว่างที่รอติดอยู่ใน ตึกเนี่ยครับถ้าติดอยู่นานเนี่ยยิ่งดูข่าวเยอะก็จะยิ่งเครียดยิ่งกังวลนะครับเดี๋ยวจะยิ่งเศร้าคิดอะไรไม่ออกไปซะแล้วก็อย่าลืมพิจารณาเรื่องของความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูลด้วยไม่ใช่ว่า ข่าวลงข่าวลืออะไรก็เอามา อ่านไปซะหมด การใช้โทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนการเพื่อสื่อสารกับบุคคลภายนอกนะครับ ช่องทางต่างๆมีมีเยอะแยะเบอร์โทรศัพท์ทั่วๆไปเบอร์ศูนย์สองเบอร์บ้านหรือว่าเบอร์โทรศัพท์มือถือศูนย์แปดอะไรก็สุดแล้วแต่เนี่ยถ้าโทรได้ก็ดีครับแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยเวลาเกิดเหตุร้ายๆเนี่ย ช่องสัญญาณมักจะเต็มโทรไม่ค่อยติดกันเพราะทุกคนนะโทรออกไปพร้อมๆกันหมดแต่ถ้าเกิดเราสามารถใช้ที่เป็น text form ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอส เอ็ม เอส ไลน์ Facebook Messenger เนี่ยพวกนี้จะส่งออกไปได้ง่ายไม่ค่อยมีปัญหาว่าโทรไม่ติดหรือส่งออกไม่ได้ ไลน์ call ถ้าทำได้ก็ดีโอกาสที่สัญญาณจะไม่มีก็ก็น่าจะน้อยกว่านะครับส่วน Facebook Twitter ไอ จี พวกนี้เนี่ยไม่ไม่ค่อยแนะนำเพราะจะออกไปเป็น Public หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยพวก FaceTime Live Video Facebook Live YouTube Live เนี่ยคือออกไปถ้าเกิดคนร้ายเห็นคนร้ายรู้ก็จะรู้ว่าเราเราเราอยู่ตรงไหนนะครับจะยิ่งอันตราย ไปกว่าอีกไปกว่าเดิมอีกนะครับ การแจ้งเหตุนะครับถ้าถ้าเราออกมาแล้วได้แล้วหรือ ติดอยู่ข้างในแต่อยู่ในที่ที่ปลอดภัยระดับหนึ่งเนี่ยก็ให้บอกด้วยว่าถ้าเป็นไปได้ก็บอกว่าตำแหน่งของผู้บุกรุกตอนนี้อยู่ที่ไหน จำนวนผู้บุกรุกมีอยู่กี่คนลักษณะ และการแต่งตัวของผู้ก่อเหตุเป็นอย่างไรเขาใช้อาวุธอย่างไรมีอยู่กี่อย่างแล้วก็ คนทางของเราเนี่ย เพื่อนฝูงญาติมิตรเนี่ยมีการบาดเจ็บและตำแหน่งที่อยู่นี่อยู่ตรงไหนบ้างจำนวนคนที่ติดอยู่ในเหตุการณ์ ล็อกดาวน์อยู่นะครับมีอยู่กี่คนจะได้เป็นประโยชน์กับทีมที่จะเข้ามาช่วยเหลือต่อๆ ไป ส่วนการเตรียมความพร้อมสำหรับการเข้าช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่อยากจะให้ พร้อมไว้ก่อนคิดซะว่าเขาอาจจะลุยเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้ให้หมอบต่ำก้มหัวทำตัวให้ราบแนบกับพื้นเพราะอาจจะมีการยิงขว้างปาอะไรกัน ลูกหลงอะไรมาก็ได้พยายามให้อยู่ห่างจากประตูหรือหน้าต่างเพราะเวลาเขาพังประตูเข้ามาหรือว่ามีการ ขว้างปาหรือยิงทะลุประตูหน้าต่างเข้ามาเราจะได้ปลอดภัยให้อยู่หลังที่กำบังนะเท่าที่จะเป็นไปได้ ถ้าเกิดมีการใช้แก๊สน้ำตาก็ให้ใช้ผ้าแขนเสื้อคอเสื้อปิดจมูกนะครับจะได้ ผ่อนหนักเป็นเบาซะและเจ้าหน้าที่หรือตำรวจทหารโผล่เข้ามาเนี่ยครับอย่าอย่าเพิ่งวิ่งสวนออกไปเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเป็นคนร้ายซะค่อยๆเผยตัวต่อเจ้าหน้าที่อย่างช้าๆใช้เสียงที่ชัดเจนว่าผมเป็นนักเรียนผมเป็นครูนะแบมือทั้งสองข้างชูเหนือศีรษะบอกว่าเราไม่ใช่คนร้ายเราไม่มีอาวุธอะไรเขาจะได้ไม่ ตระหนกตกใจแล้ว พลาดพลั้ง ยิงเข้ามาซะ แต่ ในที่สุดแล้วถ้าเราหนีไม่ทันซ่อนก็ โดนค้นเจอแล้ว สุดท้ายก็ต้องสู้ให้ ถ้าจะสู้เนี่ยให้สู้ตายให้สู้สุดชีวิต สู้ด้วยทุกอย่างที่มีมีดกรรไกรไม้โต๊ะเก้าอี้ขว้างปาอะไรก็ได้ สู้ด้วยแรงทั้งหมดที่มี สู้ด้วยคนทั้งหมดที่มี หรือบางทีรู้ว่าถ้าสู้อาจจะตาย แต่ก็ต้องสู้เพื่อเปิดโอกาสให้ตัวเราอาจจะมีชีวิตรอด หรือแม้กระทั่งถ้าเราตายก็ยังมีคนอื่น ที่ยังมีโอกาสมีชีวิตรอดได้บ้าง สิ่งที่ห้ามทำในเวลาเจอผู้ก่อเหตุร้ายแบบนี้ พวกกราดยิง พวกเข้ามา สังหารหมู่อะไรประมาณนี้ ห้ามไปอ้อนวอน ห้ามไปขอร้องหรือเจรจาเกลี้ยกล่อม เพราะว่าไม่เคยมีการได้ผลสำหรับคนกลุ่มนี้เลย เพราะเขาตั้งใจที่จะมาก่อเหตุ สร้างความรุนแรง สร้างความเสียหายอยู่แล้ว ต้องคิดว่าถ้าไม่สู้ตายแน่นอน ถ้าสู้สุดชีวิตอาจจะมีโอกาสรอด ได้ เราอาจจะรอด หรือคนที่เรารักเพื่อนฝูงเราอาจจะรอดก็ยังได้ สุดท้ายเนี่ย ที่พูดกันมาเกือบ ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็ อยากให้กลับไปถามตัวเองว่าที่ที่เราอยู่ ที่ที่เราเรียน ที่ที่เราสอน เราควบคุมประตูเข้าออกดีพอหรือยัง เรามีแผนแจ้งเหตุ แผนอพยพ แผนล็อกดาวน์กันหรือยัง เรารู้ และเข้าใจ Run Hide Fight หนีซ่อนสู้ดีพอหรือยัง เราสามารถทำการปฐมพยาบาลและห้ามเลือด เป็นหรือเปล่า ระหว่างที่รอรถพยาบาลจะมาถึงเนี่ย เราจะพอช่วยเหลือคนที่บาดเจ็บได้อย่างไรบ้าง หลายๆอย่างอาจจะต้องกลับไปปรับปรุง เช่นเรื่องของสถานที่ หลายๆอย่างอาจจะต้องกลับไปเรื่อง วางแผน ไม่ว่าเป็นแผนแจ้งเหตุ แผนอพยพ แผนล็อกดาวน์ หลายๆอย่างต้องมีเวิร์กช็อปและมีการซ้อมอย่างจริงจัง เช่นเรื่องของการอพยพ การล็อกดาวน์ Run Hide Fight หรือหนีซ่อนสู้จะทำยังไง ตลอดจนอาจจะต้องมีการอบรมปฐมพยาบาลหรือห้ามเลือด ตอนนี้ เรายังมีเวลานะครับ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำกัน อย่าปล่อยให้มันเงียบหายไปและเกิดเหตุใหม่ แล้วก็เราก็ต้องมา ตื่นเต้นกันทุกๆครั้ง เตรียมตัวไว้ก่อน ถ้าไม่เกิดก็ดี ถ้าเกิดก็จะได้ผ่อนหนักเป็นเบาได้ระดับหนึ่ง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ